สวัสดีจ้า มื้อนี้เปสิพามาเฮ็ดไข่มดแดง ยามนี้ก็เป็นยามไข่มดแดง แล้วไปนั่งเล่นอยู่สวน แล้วเห็นหลานสาวไปทั่งไข่มดแดง แล้วอุดหนุนหลาน ตั้งเก่งเด็กน้อยสมัยนี้ อายุ 14 ปีหนึ่งไปทั่งไข่มดแดงหาเงินไปโรงเรียน พี่น้อง อุดหนุนหลาน ให้หลานได้เงินไปโรงเรียน พอดีเฮาก็ได้เมนูมาแบ่งปันพี่น้อง หมกไข่มดแดงใส่ไข่ไก่ มาเบิ่งเด้อ สิพาเฮ็ด มาลองดูเด้อ ใส่ไข่ไก่ ใส่สมุนไพรบ้านเฮา ทำแบบอาหารอีสานจ้ะ อันนี้นะ
ว้าว
ตอกไข่เสร็จแล้ว เราก็มาใส่เครื่อง เครื่องเทศจะมีพริก มีหอมแดง มีตะไคร้ เราก็นำพริกลงไปโขลกเลย พริกใส่ตามใจชอบเด้อ อันนี้ไข่มดแดงสองหมก มักพริกอันนี้ซื้อมารู้สึกว่าค่อนข้างจะเผ็ด ก็เลยใส่แค่เนี้ย กะเอาพี่น้องเอ้ย แบ่งหอมแดงไปโขลกสักครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งเอาไว้ใส่แบบนี้เลย ชึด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  เครื่องปรุงก็จะมีน้ำตาลประมาณ 1 ช้อนชา ผงปรุงรส ครึ่งช้อนชา ผงนัว ครึ่งช้อนชา อันนี้เกลือนะพี่น้อง <laughs> แล้วก็มันหล่นลงไป ชึบชึบชึบ ประมาณนี้ ขาดบ่ได้ก็คือ ปลาแดกนวง
โอ้ พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
โอ้ย พอแล้ว ใส่ประมาณนี้นะคะ อันนี้อีกนะคะ ใส่ไปเลย ใส่ให้หมดเลย มันจะได้หอมๆ เครื่องเทศ เฮ็ดไป ตีไปให้มันเข้ากัน ตีจนกว่าอันเครื่องปรุงสิแตกแล้วก็เข้ากันเด้อ
โอเค
เสร็จแล้วนะคะ ก็มาเอาไข่ใส่ ไข่ก็ใส่แล้วแต่มัก อันไข่มดแดงอันนี้ก็ห่อละ 50 บาท ได้ตั้งหลาย โอ้ย จ่ายเขาไปโลด เด็กน้อยเอามาอันนี้ค่ะ แม่นไผเอามากะอย่า เฮาจ่ายเพิ่นไปโลด สั่วสิได้ มันบ่แม่นเรื่องง่าย ทั้งเจ็บพุ้นน่ะ ขนาดอันนี้ได้มาแบบเขาเจ้าอันเฮ็ดแบบสำเร็จมาให้ก็ยังถืกกัดพี่น้องเอ้ย <laughs> อยากกินก็ต้องอดทน คนให้ไข่มันเข้ากันนะคะ หลังจากนั้นเฮาก็ใส่ผักอีตู่ลงไป ผักแมงลัก เพื่อให้เพิ่มความหอม แล้วมันเป็นสมุนไพรแซ่บ พี่น้องเอ้ย ดับคาวดับอะไร มันสิเข้ากันอำล่ำพุ้นนะ บัดนี้ก็สิมาห่อหมกเด้อพี่น้องเด้อ ก็ประมาณนี้เนาะ เพราะว่าใบตองมันน้อยเนาะ ชึบ ชึบ มือใหม่หัดห่อพี่น้องเอ้ย ชึบ เสร็จแล้ว คิดพิมพ์ โอเค เราก็จะเอาไปนึ่งนะครับ สำหรับอีกแบบหนึ่งก็คือ ใบตองเฮามันน้อย เฮาแบบสำหรับคนเมืองแบบหาใบตองยาก หรือว่าใบตองมันน้อย เฮาก็เฮ็ดแบบนี้ นำถ้วยที่แบบว่าใส่ไปในซึ่งนึ่งได้อะจ้ะ แบบมันบ่ละลายบ่หยัง ห้ามเด็ดขาดพลาสติก เอาถ้วยกระเบื้อง ความร้อนมันจั่งทั่วถึงเด้อพี่น้องเด้อ เป้คิดว่านะ แล้วก็เอาใบตองมารองสักนิดนึง แล้วก็เอาไข่ลงไปเลย อันนี้อีกแบบหนึ่งเด้อ แบบง่ายๆ เป็นหยังคือใส่ใบตอง เพื่อมาได้กลิ่นใบตองจักหน่อย นี่เด้อพี่น้องเด้อ มันก็สิออกมาเป็นแบบนี้ ถ้างั้นก็สิว่ามาลองดูได้จะไดเนาะ แล้วเฮาก็สิไปเบิ่งตอนนึ่งแล้วเด้อว่ามันสิออกมาเป็นแบบใด รอชม ตั้งแก๊สไว้ท่าเด้อพี่น้อง เฮือน้ำฮ้อนมาเดือดท่าขณะที่เฮาอันปรุง แล้วเฮาก็มาใส่เลย นี่วางไปเลย เรื่องเวลาหั่นเป้บ่รู้เด้อ เดี๋ยวสิมาสรุปท้ายคลิปเด้อว่ามันใช้เวลาไปเท่าใด นี่จ้า ไปเลย โอเค ปิดฝาไว้เลยจ้า หลังจากเอาไปนึ่งแล้ว มันก็สุก ใช้เวลาประมาณ 20 นาทีเนาะ เบิ่งเด้อ ทวน หอมมากพี่น้องจ๋า ยามแลงพี่น้องเอ้ย แซ่บ ร้อน ไปลองดู รับรอง แซ่บ หมกไข่มดแดงใส่ไข่ เป่าก่อนนะ
ครับ
แซ่บบ่
พอดีเลย
แม่นบ่
ฮะ
แปลว่าครั้งแรกผ่าน
แซ่บบ่ อีหลีบ่ อีหลี
<laughs>